สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นปลาป่าพัฒนาครับ จะออกไป ทางสายเลือด ป่ามหาชัยนะครับ สังเกตใบหางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ หางจะยาวลำตัวยาวนะครับ มีลักษณะเป็นทรงป่า ก้านหางนะครับ จะมีการแซมขึ้นแซมลงนะครับ เป็นลักษณะของหาง ปลากัดมหาชัยนะครับ ลำตัวยาวนะครับ ตัวสีเข้มนะครับ ลักษณะเหมือนกับตัวผู้นะครับ เพราะว่าเป็นการพัฒนาสีสัน ความ อึดความดุนะครับ ข้างล่างจะมีท่อนำไข่นะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นปลากัดตัวเมียนะครับ ตาสีแดงนะครับ เกล็ด ค่อนข้างจะเป็นมรกตนะครับ เกล็ดสีเขียว เขียวออกฟ้าด้วยนะครับ ตะเกียบข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงขอบดำนะครับ แล้วก็ปลายตะเกียบจะเป็นสีขาวนะครับ ขอบก็จะออกเป็นสีเขียวด้วยนะครับ สีเขียวน้ำเงินอย่างเงี้ยครับ เป็นลักษณะของปลากัดป่านะครับ ซึ่งปลากัดนี้เป็นปลากัดที่หลุดมานะครับ หลุดมาจากสายเลือดของ ไฮบริดนะครับ หรือลายไทยนั่นเองกับปลากัดหม้อนะครับ สิ่งที่ได้จาก การบิดในครั้งนี้นะครับ ก็คือความดุนะครับ แล้วก็เครื่องค่อนข้างสวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระโดง หาง ชายน้ำ ตะเกียบนะครับ โดยเฉพาะหางนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นลักษณะของ ปลากัดตัวผู้ มหาชัยนะครับ หางจะได้ลักษณะของปลาตัวผู้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งปลาตัวนี้เป็นปลาตัวเมียนะครับ ไม่ใช่ปลาตัวผู้นะครับ ถ้าจะพัฒนาต่อนะครับ สามารถที่เอาปลาป่าไฮบริดนะครับ ไม่แนะนำให้เป็น สายดั้งเดิมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าจะเป็นการย้อนสายนะครับ การไฮบริดนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับ การก้าวขึ้นบันไดเนาะ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราเอา สายดั้งเดิมมา มันเหมือนกับการถอยหลังนะครับ ดึงสายลงไปยัง สายเลือดดั้งเดิมนี้ครับ แต่ขนาดนี้ก็สวย ถือว่าเป็นปลากัดที่สวย นะครับ ปลาที่เอามาช่วยพองนะครับ ก็จะเป็นกาแล็กซี่นะครับ เป็นปลาตัวผู้กาแล็กซี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นปลาขอบ หรือว่าที่เขาเรียกว่า เอาปลา เราจะเห็นขอบนะครับ ซึ่งกาแล็กซี่นี้นะครับ เราสามารถที่จะต่อสายเป็น marble ได้นะครับ marble ขอบนะครับ นี่ฮะ เราสามารถที่เอาตัวที่มีลักษณะปลาขอบแบบนี้กาแล็กซี่ขอบแบบนี้นะครับ เอามาเข้ากันก็จะมีโอกาสสูงครับที่จะได้ marble ขอบนะครับ ซึ่งเป็นปลาที่ค่อนข้างสวยงามมากนะครับ marble ขอบ